คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสามสำนักดังมาฝากท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนะครับก็จากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคและจากสำนักหวยคำชะโนดแล้วก็สำนักอาจารย์โชคอำนวยครับท่านผู้ชมครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับสามสำนักดังก็ถือว่ามี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะนะครับแล้วก็รอหวยจากสามสำนักดังนะครับให้โชคให้ชัยกันมาบ่อยครั้งแล้วนะครับ เราไปดูกันครับสำนักแรกครับก็เป็นสำนักของ อาจารย์โชคอำนวยนะครับท่านผู้ชมครับ แป๊บนะครับแอดถอยก่อนนะครับแป๊บเอาละครับอาจารย์โชคอำนวยด้วยทออัครานะครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับที่ให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับไปดูกันครับว่าอาจารย์โชคอำนวยจะให้เลขอะไรมากันบ้างครับ นี่ครับงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอาจารย์โชคอำนวยให้เลขวิ่งหก ทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะครับแล้วก็รองเลขศูนย์แล้วก็เลขสอง แล้วให้ชุดสองตัวสามตัวมานะครับชุดสองตัวเต็งบนล่างให้หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้าแล้วก็ชุดสองตัวบนล่างนะครับก็เป็นชุดรองนะครับได้แก่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ท่านผู้ชมก็จัดบนล่างได้เลยนะครับชุดสองตัวนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีครับท่านผู้ชมครับกันไว้ได้นะครับ เพราะว่าให้มาไม่เยอะนะครับแล้วก็ชุดสามตัวรวยๆอาจารย์โชคอำนวยโดยทออัคราให้มาทั้งหมดทั้งมวลห้าชุดนะครับได้แก่ เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก แปด เจ็ด หก เก้า ท่านผู้ชมก็จัดลงไปได้เลยนะครับหกประตูก็ยิ่งดีเลยนะครับ อาจารย์โชคอำนวยก็มาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับต่อมาครับก็เป็นเลขจากสำนักดัง คำชะโนดครับท่านผู้ชมครับเอาละครับคำชะโนดก็มาแล้วนะครับ นี่ครับสำนักดังคำชะโนดครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแอนให้ดูกันชัดๆเลยนะครับหวยคำชะโนด เอาละครับได้นะครับได้นะครับ อ้าวโอเคครับโอเคครับ คำชะโนดงวดวันพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะให้เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวลสามตัวนะครับได้แก่เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็ให้เลขคายเลขสวยครับเลขสามก็เป็นเลขเด่นนะครับให้เลขสามเป็นเลขเด่นครับท่านผู้ชมครับ แล้วลูกคู่นะครับคือชุดสองตัวบนล่างได้เลยนะครับ ได้แก่สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปดครับแล้วชุดสามตัวอีกนะครับ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า แปดท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับชุดสามตัวครับมาแค่หกชุดเท่านั้นครับแล้วก็ระวังเบิ้ลสาม สาม เจ็ด เจ็ด เก้า เก้าครับหวย คำชะโนดก็มาให้โชคให้ชัยกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเลขคายเลขสวยนะครับคายเลขสวยงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปแล้วนะครับหวย คำชะโนดครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นจากสำนักดังนะครับ เอามาถึงกันแล้วครับมาถึงกันแล้ว เอาแอดถอยหน่อยนะครับเอาได้นะครับได้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นจากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคงวดประจำวันพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแอดให้ดูหน้าตานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสูตรสำเร็จสบางพลัดนะครับ เป็นเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคสีฟ้านะครับ ก็จะให้เลขเด่นเก้า รองสามมาครับสองตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุดสามตัวเต็งโต๊ดชุดสองตัวบนล่าง ชุดสามตัวเต็งโต๊ดได้แก่ชุดเก้า สาม สอง แปด สาม ห้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า หกครับท่านผู้ชมก็จัดไปได้เลยนะครับทั้งเต็งทั้งโต๊ดทั้งหกประตูยังได้เลยครับมาแค่แปดชุดแคบมากครับ ต่อไปครับชุดสองตัวบนล่างจัดบนล่างได้เลยนะครับศูนย์ สาม สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หกครับ จัดบนล่างเลยครับกับหน้ากับหลังยังได้เลยนะครับแล้วก็ระวังเบิ้ลสาม สามแล้วก็เก้า เก้าครับระวังเบิ้ลก็คือระวังเบิ้ลเลขเด่นเก้าแล้วก็รองสามนะครับเก้า เก้าแล้วก็สาม สามครับท่านผู้ชมครับเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่มีคนติดตามกันเยอะมี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ไปกับเลขเสือตกถังพลังเงินดีชุดนี้นะครับไปกับเลขอาจารย์โชคอำนวยโดยทออัครานะครับชุดนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกสำนักหนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับอีกสำนักหนึ่งก็หวยคำชะโนดครับก็ให้เลขเด่นเลขสวยกันมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านเลยนะครับวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ รักทุกท่านครับขอบคุณครับ